Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจะนำมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทย โดยในวันนี้ก็ผมก็จะเป็นคลิปอธิบาย skill ต่างๆนะครับผมความสามารถต่างๆของการ์ด clan Dimension Police นะครับผมจากชุดนี้เลย VGT TD12 กล่องนี้นี่เองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นกล่องที่มีความเก่งกาจแล้วก็สร้างกระแสนิยม ตอนที่การ์ดนี้ออกมาเล่นได้สูงมาก บวกกับทางไทย vanguard ในการไปจัดแข่งครั้งใหญ่เขาจะแจกตัวล่วงหน้าด้วยพวกตัวจาก FC อย่างเงี้ยก็ทำให้ความเก่งกาจมันสูงขึ้นไปอีกนะครับผม FC ที่พูดถึงคือเป็น FC 02 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามลำดับคือมันยังไม่ถึง แต่ว่าในเวอร์ชันภาษาไทยเรามีการไปเอาบางใบอยู่ในนั้น มาทำเป็น promo แจกในงานแข่งก่อนนั่นเองนะครับผมก็ใครที่หาได้ก็แสดงความยินดีด้วย แต่ถ้าเกิดใครหาไม่ได้ก็ไม่ต้องตื่นเต้นไป เดี๋ยวสักวันมึงมันจะออกมาให้เราซื้อแน่นอนนะครับผมดังนั้นเนี่ยไม่ต้องตื่นเต้นยังไงสักวันหนึ่งเราก็ได้เล่นแน่นอนจ้ะเพราะพี่ชินก็ไม่ได้ไปงานแข่งเหมือนกันนะครับผมก็เลยไม่มีเหมือนกันนั่นเองเอาละครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะมา review skill ของการ์ดทุกใบนะครับผมอยู่ในชุดนี้นั่นเองว่ามีแต่ละตัวมีความสามารถยังไงบ้าง แต่ตัวไหนไม่มีเอฟเฟกก็จะขอข้ามไปเลยนะครับผมเช่นพวก trigger อะไรพวกเนี้ยอ่ะเรามาเริ่มที่การ์ดใบแรกเลยนะครับผมกับหุ่นยนต์ต่างมิติได battle ตัวนี้มีความสามารถแค่อย่างเดียว คือความสามารถประเภท Active เกิดใน soul นะครับผมไม่ใช่เกิดที่เกาหลีนะ เกิดใน soul คือเกิดตอนที่การ์ดไม่ได้อยู่ใน soul เท่านั้นอ้าวแล้วเลยคนจะสงสัยว่าแล้วมันจะเข้าไปอยู่ใน soul ได้ยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงครับผมเดี๋ยวมันจะมีการ์ดหลายๆใบ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นต่อจากใบนี้แหละว่ามันมีวิธีนำการ์ดบางใบเนี่ยเข้าไปใน soul จาก rear guard ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของใบนี้เต็มๆมันก่อน บอกว่า มีค่า cost เป็นนำ unit นี้จากใน soul ลงช่อง drop zone ของคุณ และเลือก vanguard clan Dimension Police ของคุณ 1 ใบ และ unit นั้นได้รับพลังโจมตีบวก 3,000 จนจบ turn อ่ะสมมุติว่าใน soul เป็นอย่างนี้แล้วกันนะตอนนี้คือมีตัวนี้เป็น vanguard อยู่ ตัวนี้อยู่ใน soul จริงไหม เราสามารถสั่งใช้งาน skill ตัวนี้ได้ มันเป็น active ก็ต้องใช้ในช่วง main phase เนาะ ถอดตัวนี้จาก soul ลงช่อง drop zone นะครับผม แล้วก็เลือกบวก 3,000 แค่นี้เอง แล้วก็ข้อดีมันก็คือมันช่วยปั๊มพลังทำให้เงื่อนไขของ unit บางตัวมันติด หรือว่าทำให้การ boost พลังมันเกิน 21,000 หรือ 23,000 ขึ้นไปทำให้ฝ่ายตรงข้ามป้องกันลำบากนั่นเองครับผม นี่จะเป็น skill ของ Die Battle มาดูเกรด0ตัวถัดมาก่อนนะครับผมนั่นก็คือหุ่นยนต์ต่างมิติโกยูชานั่นเอง ตัวนี้มีความสามารถ2อย่างด้วยกัน ความสามารถอย่างที่ 1 ความสามารถประเภท auto นะครับผมก็คือผู้เริ่มต้นนั่นเอง ก็คือพอมันไม่ได้เขียนนั่นแหละเพราะมันเป็นการ์ดที่เคยออกมาก่อนแล้ว ตอนนั้นยังไม่ได้จำกัดความว่าผู้เริ่มต้นไว้ ตอนนี้มันจะเขียนเป็นเมื่อ unit clan Dimension Police ใบอื่นของคุณ ride ทับ unit นี้ คุณก็เรียกการ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นการ์ดใบใหม่ๆ พวกตัวเริ่มใหม่ๆจะเขียนผู้เริ่มต้นแล้วแต่คือมันเป็นความสามารถแบบเดียวกัน ก็คือเมื่อโดน Dimension Police ride ทับปุ๊บ ก็ถอยลงช่อง rear guard ได้ จะถอยลงช่องไหนยังไงก็ได้แล้วแต่เลยนั่นเองครับผม นี่จะเป็นความสามารถอย่างที่ 1 ของเขา ความสามารถอย่างที่ 2 ความสามารถประเภท Active เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้น มีค่า cost เป็นเลือก rear guard ที่มีคำว่าหุ่นยนต์ต่างมิติในชื่อการ์ดของคุณ 4 ใบ จะเอาตัวเองด้วยก็ได้ หรือจะไม่เอาตัวเองด้วยก็ได้ไม่เป็นไรครับผมคือแบบจะเอา 4 ใบข้างๆก็ได้ หรือจะเอาข้างๆ 3 ใบแล้วตัวมันเองเป็นตัวที่ 4 ก็ได้เหมือนกันได้นะ เมื่อทำ ถ้า vanguard ของคุณเป็นการ์ดเกรด 2 หรือสูงกว่าที่มีคำว่าหุ่นยนต์ต่างมิติในชื่อการ์ด คือต้องติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิตินั่นเองนะครับผม ถ้าทำค้นหาการ์ดเกรด 3 ที่มีคำว่าหุ่นยนต์ต่างมิติอะไรก็ได้ในชื่อนะครับผมจากกองการ์ดของคุณไม่เกิน 1 ใบ ride unit นั้น แล้วก็สลับกองการ์ดเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า สมมุติว่า ride เกรด 1 ไปแล้วนะครับผม แล้วก็ ride เป็นเกรด 2 ด้วยเอาเป็นตัววานิลาดีกว่าจะได้ไม่งงเนาะ ตัวอย่างนี้โอเค สมมติเป็นอย่างนี้ก่อน คราวนี้ พอในช่วง main phase เรานะครับผมเราอยากจะใช้ skill ของโกยูชาทำยังไงดี ก็ก่อนอื่นหาพวกให้ครบ4ใบก่อน1 2นะครับผม3อย่างนี้แล้วกัน เอาตัวนี้ก็เป็น 4พอดีเลย จากนั้นก็สั่งใช้งาน skill ของโกยูชาในช่วง main phase เลย เลือกนะครับผม rear guard ที่มีคำว่าหุ่นยนต์ต่างมิติ 4 ใบ 1 2 3 4 1 2 3 4 แล้วก็นำเข้าสู่ soul นะครับผมใบนี้เข้าสู่ soul ด้วย เดี๋ยวได้ใช้ skill ได้จริงไหมนี่คือถือว่าเด็ดเลยนะครับผม เข้าสู่ soul ไป จากนั้นก็ vanguard เราเป็นหุ่นยนต์ต่างมิติเกรด2แล้วนะครับผม หรือจะเป็นเกรด3ขึ้นไปก็ได้แล้วแต่นะ ก็สามารถนะครับผมค้นหาเกรด3มา ride ได้เลยที่ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติอาจจะเอาตัวตัวนี้ก็ได้ ตัวไดไคเซอร์ไว้รอ break ride ก็ได้ หรือจะเล่นตัวอื่นยังไงก็ได้ แล้วแต่เลยขอแค่มีติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติก็พอนั่นเองนะครับผมแต่นี่ก็จะเป็น skill ที่เรียกได้ว่า Superior Ride นะครับผมอย่างรวดเร็วนั่นเอง ก็อารมณ์ประมาณว่าพอ turn นี้ ride เกรด2ปุ๊บกด Superior กลายเป็นเกรด3เลยเผลอๆฝ่ายตรงข้ามยังเป็นเกรด1อยู่เลยนะครับผมเราก็สามารถทำได้เหมือนกันเรียกได้ว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวกับ clan Dimension Police ที่อยากจะเน้นบุกแบบเท่ๆพระเอกพระเอกรวมร่างเร็วๆอะไรแบบเนี้ยตัวนี้ก็แนะนำครับผม เกรด1กันมาดีกว่าเนาะอ่ะเกรด1ใบแรกเลยครับผมกับใบนี้เลย หุ่นยนต์ต่างมิติไดมารีเนอร์นั่นเอง ใบนี้นะครับผมพลังโจมตี 7,000 skill มีแค่อย่างเดียว skill ประเภท Active เกิดใน soul มีค่า cost เป็นนำ unit นี้ลงช่อง drop zone คุณ และเลือก vanguard clan ไดไม่ใช่บริสุทธิ์คุณ1ใบนะครับผม ตัวนั้นบวกพลัง 3,000 จนจบ turn ซึ่งถามว่ามันเหมือนตัวอะไร มันก็เหมือนกับ Critical Trigger ของเราเมื่อกี้เป๊ะๆเลยนะครับผม skill เหมือนกันเปี๊ยบดังนั้นก็คือถ้าตัวนี้อยู่ใน soul ก็ถอดตัวนี้จาก soul ในช่วง main phase ซะปั๊มพลังให้ van ถ้าเกิดเรามี 2 ใบนี้เราก็ใช้พร้อมกันก็ได้นะครับผม คือใช้ทีละใบ ถอดบวก 3,000 ถอดบวก 3,000 แค่นี้เองครับผมสบายๆ ก็เรียกได้ว่าใครที่ชอบถอดนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ ใครที่แบบว่าชอบปั๊มพลังแล้วก็แนะนำว่าผมว่า deck นี้เหมาะกับคุณแล้วนั่นเอง ส่วนใครที่ชอบถอดแนะนำไปเล่น clan ที่สาวๆเยอะๆเอ้ยไม่เกี่ยวโอ้ยอ่ะมาเกรดหนึ่งไปถัดมากันดีกว่านะครับผมกับหุ่นยนต์ต่างมิติไดเบรฟนั่นเอง ใบนี้เป็นมี skill อย่างเดียว skill ประเภท active เกิดที่ soul อีกแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเงื่อนไขคล้ายๆเมื่อกี้เลย นำ unit นี้ลงช่อง drop zone ของคุณ และเลือก vanguard clan ไดเมนของคุณ1ใบนะครับผมขอย่อว่าไดเมนละกัน พูด Dimension Police นี้จะกัดลิ้นตัวเองตายนะครับผมก็clan ไดเมนของคุณไม่เกิน1ใบ จนจบ turn unit นั้นจะได้รับความสามารถพิเศษเพิ่มเติม คือความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard counter blast 1เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard สามารถจ่ายค่า cost จ่ายก็จั่วหนึ่งนั่นเอง คือพูดง่ายๆก็คือมันทำให้ van เราอ่ะมี skill ตี hit van ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วก็คว่ำหนึ่งจั่วหนึ่งนั่นเองทำให้ดูดีกว่า สมมุติว่าในช่วง main phase เป็นสถานการณ์อย่างนี้เนาะแล้วก็บอกว่าใช้ skill ของไดเบรฟใน soul นะครับผมถอดตัวนี้ ลง drop zone และ vanguard เราก็จะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือ ถ้าตัวนี้ตี hit vanguard ฝ่ายตรงข้ามก็คว่ำหนึ่งจั่วหนึ่งนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเอ้ยใช้งานไม่ยากนะ ตีฮิตแล้วก็ได้จั่วด้วย แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยป้องกันก็โอเคถือว่าเขาเสียการ์ดในมือไป แล้วก็ไม่มีตัวเล่น แล้วเราก็ไม่เสียอะไรเราก็แค่เสีย soul ไปหนึ่งใบ ซึ่งบางทีก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นเป็นเกตไดยูชาอย่างเงี้ย ดังนั้นนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดที่มี skill ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะครับผมวิธีการเอาเข้า soul ก็ไม่ยากมีหลากหลายวิธีนั่นเอง การ์ดเกรดหนึ่งไปถัดมาจ้านั่นก็คือหุ่นยนต์ต่างมิติไดไทเกอร์นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น ตัวตีมาตรฐานนั่นเองแบบสายติดชื่อไง skill มีแค่อย่างเดียวเลย skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard นะครับผมบอกไว้ว่า เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าหุ่นยนต์ต่างมิติในชื่อการ์ดตัวนี้พลังบวก 3,000 จนจบการต่อสู้สมมติว่าเป็นอย่างนี้ก็ได้ van ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติเนาะแล้วเมื่อตัวนี้โจมตีเข้าไปเอฟเฟกก็จะทำงานนะครับผมถ้าเกิด van เราติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติ ตัวนี้ก็บวก 3,000 เป็นตีออกไปพลัง 10,000 นั่นเองครับผมก็เป็นตัวที่ตีก็ได้ boost ก็ดี เป็นตัวที่เก่งกาจอีกตัวหนึ่งเลยครับผมกับไดไทเกอร์นั่นเอง เกรดหนึ่งไปถัดมาซึ่งเป็นเกรดหนึ่ง Exclusive เฉพาะ Vanguard ไทยเท่านั้นครับผมก็คือ Commander Laurel แบบฟลอยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าหลายๆคนหากันมานานแล้วนะครับผมอยากจะได้4ใบเปิด4กล่องได้ครบแน่นอน skill ของ Laurel นั้นเก่งมากๆนะครับผมมาดูกัน skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็นเลือก rest ก็คือเลือกตะแคงนะครับผม rear guard clan Dimension ของคุณ4ใบ ถ้าทำนะครับผมเมื่อ vanguard clan Dimension ของคุณโจมตีฮิตสำเร็จจะฮิตอะไรก็ได้นะ hit van hit rear ก็ได้นะครับผมสามารถจ่ายค่า cost ได้จ้ะถ้าจ่ายก็เลือก vanguard ของคุณ1ใบแล้วก็ stand vanguard ใบนั้นนะครับผมจะทำให้ดูดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นเรามี vanguard เป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็มี rear เยอะๆเลยนะครับผมยังไงก็ได้ให้ครบ4ใบปาเข้าไปปาเข้าไปเป็นอย่างนี้ละกัน สมมุติว่าพี่ชินเอาตัวนี้ โจมตีแล้วก็ตีฮิตด้วยนะครับผมสมมติตี rear หรือจะตี van ก็ได้แล้วแต่ ถ้าเกิดตีฮิตขึ้นนะครับผมหลังจากทำการ drive check แล้ว หรือจะมีการ damage check ก็ตาม เราสามารถใช้งาน skill ของรอเรลได้ครับผม เราทำการ rest rear guard นะครับผม clan ไดเมน4ใบ และเราจะเลือก vanguard ของเราสามารถลุกขึ้นมาและโจมตีต่อได้นั่นเองแน่นอนว่าการ drive ก็ยังไม่หาย ถ้าเป็นเกรด3ก็ยัง twin drive ได้เหมือนเดิมนะครับผม เป็นใบที่กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากๆ เพราะถ้าเกิดปล่อยให้ตีฮิตมีลุกเข้ามาหวดอีกรอบแน่นอน ซึ่งโอ้ยน่ากลัวนะ การที่ vanguard ตีหลาย ๆ ทีนี่น่ากลัวยิ่ง ถ้าเกิดเป็นพวกเกรด 3 ที่มันปั๊ม cri ตัวเองได้อย่างเงี้ยหรือว่า break ride ด้วย skill ของในไคเซอร์โอ้โห โหดโหดมากๆครับผมเรียกได้ว่ารอเร็วเป็นการ์ดอีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างจะแอบน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับผม combo เยอะแยะจริงๆ ขอแค่ตีฮิตนะครับผมตีฮิตทีนึงก็รู้เรื่องครับผมมีการลุกมาตีต่อแน่นอน คราวนี้มาต่อที่เกรด 2 บ้างดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างอ่ะเกรด 2 ใบแรกเลยครับผมกับสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดเรดี้นั่นเองครับผม ใบนี้มี skill แค่อย่างเดียว skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard ให้เลือก unit clan ไดเมนของคุณ 1 ใบ และพลังบวก 3,000 จนจบ turn ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้อยู่ rear guard ละกันนะครับผมเรามี vanguard อะไรอย่างนี้ เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard ฝ่ายตรงข้าม ถ้าเกิดมีการตีฮิตเกิดขึ้นอย่างที่บอกเมื่อกี้คือต้องตีฮิตเราก็เลือกไดเมนเรา1ใบบวกพลัง 3,000 นั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการปั๊มพลังที่โหดสุดๆไปเลย และยิ่งเล่นกับพวกแบบตัวที่มันมีพลังเยอะแล้วเกิดเอฟเฟกต์อย่างเช่นประมาณว่าไดยูชาอย่างเงี้ยว่าถ้าเกิดพลังเกิน 14,000อะไรแบบนี้ก่อนตีเนี่ยก็จะทำให้เล่น combo ได้หลากหลายมานั่นเองอย่างเช่นแบบอาจจะเอาพวกไอ้ตัวนี้เนี่ยลงมาถอด soul แจกพลังก่อนตัวนี้ตีฮิตแจกพลังอีกก็จะโหดขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าไดเรดี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนั่นเองจ้า แล้วก็ความสามารถก็ค่อนข้างจะ เรียกได้ว่าเอื้ออำนวยกับการปั๊มพลังให้สูงๆด้วยนะครับผม เกรด2ไปถัดมาจ้านั่นก็คือหุ่นยนต์ต่างมิติไดดิลเลอร์นั่นเองครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวสว่านนั่นเองเนาะ ตัวนี้มีความสามารถแค่อย่างเดียวครับผมความสามารถประเภท auto มีค่า cost เป็น counter blast 1เดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับผมสามารถจ่ายค่า cost ได้ก็คือคว่ำหนึ่งถ้าจ่ายนะครับผมเลือก unit ที่มีคำว่าหุ่นยนต์ต่างมิติในชื่อการ์ดใบอื่นของคุณ1ใบคือปั๊มให้ตัวเองไม่ได้ต้องปั๊มให้คนอื่นนะใบอื่น1ใบและตัวนั้นได้รับพลังบวก 4,000 จนจบ turn เนี่ยยกตัวอย่างไดยูชาก็ได้น่าจะเหมาะที่สุดนะครับผมสมมติไดยูชาอยู่ตรงนี้เราก็ทำการ call ตัวนี้ลงมาเมื่อคราวนี้เข้ามาอยู่ช่อง rear guard ก็สามารถใช้งาน skill ได้คว่ำหนึ่งบวกตัวนี้ 4,000 ละกันนะครับผมมันบวกตัวเองไม่ได้ไงบวกใบนี้ละกันบวก 4,000 แค่นี้เองครับผมใช้งานง่ายมากแต่พอมันบวก 4,000 ก็ทำให้ skill อะไรต่างๆมันก็จะทำงานได้นั่นเองหรือว่าปั๊มพลังที่โหดขึ้นนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหน่วยแจกพลังที่ค่อนข้างจะใช้ง่ายนั่นเองนะครับผมปั๊มพลังง่ายคว่ำหนึ่งได้ตั้ง 4,000 เนี่ยถือว่าโหดนั่นเองนะครับผมแถมเดี๋ยวเสพทิ้งก็ได้ เกรด2มาถัดมาจ้านั่นก็คือ หุ่นยนต์ต่างมิติไดดราก้อนนั่นเองนะครับผมใบนี้ก็จะเป็นตัวตี 12,000 มาตรฐานของสายติดชื่อเนาะตัวนี้ความสามารถก็คือความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตีถ้า vanguard คุณมีคำว่าหุ่นยนต์ต่างมิติในชื่อตัวนี้ก็บวก 3,000 จนจบการต่อสู้นะครับผมหรือก็คือเนี่ยอย่างเนี้ย van เราติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติจริงไหมเมื่อตัวนี้ตีปุ๊บก็บวก 3,000 เป็นตี 12,000 นั่นเองครับผมใช้งานง่ายมากๆก็แนะนำว่าให้ติด deck กันมาเยอะๆจะได้ใช้งานได้สะดวกนั่นเองครับผม มาถึงเกรด2ใบสุดท้ายแล้วจ้านั่นก็คือ หุ่นยนต์ต่างมิติไข่ซาร์นั่นเองนะครับผมใบนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หน้าตาดีนะครับผมเท่ด้วยนั่นเองใครไปดูในเรื่องแล้วก็จะรู้ว่าเขาสามารถรวมร่างกับตัวอื่นเพื่อจะกลายเป็นไดไคเซอร์ได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันเรื่องของการที่ยังออกไม่ครบเดี๋ยวมันจะมีออกจนครบแหละทีนี้ความสามารถของเขาก็คือความสามารถประเภท auto เมื่อ unit clan Dimension Police ride ทับ unit นี้ให้เลือก vanguard ของคุณ1ใบและตัวนั้นพลังบวก 5,000 จนจบ turn นะครับผมมันบวกเยอะนะบวกตั้ง 5,000 เนี่ยเราเอาแบบว่าเนี่ยแค่เอาไดยูชา ride ทับปุ๊บก็บวก van 5,000 แล้วอุ้ยกลายเป็นตี 15,000 แล้วนะแถม skill ไดยูชายังติดอีกนะครับผมเรียกได้ว่าน่ากลัวฝุดๆไปเลยดังนั้นตัวไคซานเนี่ยก็เป็นตัวที่เอามาช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเกมบุกในช่วงเกรด2ได้ไวมากๆนั่นเองครับผมเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในการเล่นมากๆเลย มาถึงเกรด3กันต่อเลยดีกว่านะครับผมกับเกรด3ใบนี้จากกลไฟฟ้ารวมร่างคอสโมเกรสนั่นเองนะครับผมใบนี้ก็มีความสามารถอย่างเดียวความสามารถประเภท auto มีค่า cost เป็น counter blast 2เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ก็จ่ายค่า cost ได้ถ้าจ่ายก็เลือก unit clan ไดแมนเบอร์ของคุณ1ใบบวกพลัง 4,000 จนจบ turn ก็คือลงมาคว่ำ2แจกพลังนั่นเองครับผมคล้ายๆกับไดดิลเลอร์เลยนั่นเองก็ใช้งานไม่ยากแต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้ใส่กันเพราะว่าจะโดนเกรด3ไปอื่นเบียดที่มากกว่านะครับผม มา เกรด3ไปถัดมาจ้านั่นก็คือสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดยูชานะครับผมตัวนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นตัวแรกที่เราได้เห็นการแบบตัวหุ่นยนต์ต่างมิติตัวแรกที่ได้แบบเอ้ยมันเท่อะไรเงี้ยตัวนี้ความสามารถมีแค่อย่างเดียวความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อเริ่มต้นช่วง attack step ของคุณก็คือแบบเมื่อก่อนตัวนี้ตีเอาง่ายๆแล้วกัน ถ้าตัวนี้มีพลังโจมตีเป็น 14,000 หรือมากกว่า อันนี้คือไม่นับการ boost นะ ตัวนี้จะบวก1 cri จนจบการต่อสู้ ก็จะไม่นับการ boost ดังนั้นเนี่ยต้องหาทางแจกพลังให้ตัวนี้ก็ได้ อาจจะแบบเนี่ยเอาตัวนี้ก็ได้คอสโมเกตลงมาคว่ำ2แจกพลัง หรือจะ ride ทับ ไคซาร์ก็ได้นะครับผม อย่างเงี้ยมันก็จะบวกพลังให้ ถ้าเกิดพลังมันมีขึ้นนะครับผมก่อนที่จะตีแบบว่าเลย 14,000 แล้ว เมื่อตีไปมันจะบวก1 cri นั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นรอเร็วเราใช้เล่นกับรอเร็วก่อนทำให้ดูนะครับผมเราเล่นกับรอเร็วนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง อ่ะโอเค อย่างสมมติตอนนี้ไม่มีใครแจกพลังให้เขาเลยนะครับผมอันตัวนี้เปลี่ยน สมมติว่าใน turn นี้เนี่ยไม่มีการแจกพลังใดๆ ให้กับไดยูชะเลยนะครับผมไดยูชะก็พลังแค่ 10,000 ธรรมดา แล้วสมมติว่าเอา 17,000 โจมตีไปอย่างเงี้ยแล้วก็มีการตี hit vanguard เกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยไม่มี cri อะไรทั้งสิ้น คราวนี้ตอนเช็คสมมติว่าเราแบบเราเช็คได้ heal trigger อย่างเงี้ยสัก 2 ใบก็ได้บวกพลัง van ให้ 2 รอบอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็น 20,000 จริงไหมแล้วพอเราใช้ skill รอเลนนะใช้ skill ของรอเลวนะครับผมทำการ rest แล้วลุกขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยพลัง trigger มันยังอยู่ มันยังเป็น 20,000 อยู่ แต่นั้นตีครั้งที่ 2 มันจะได้อีก1 cri แถมให้ เพราะว่าก่อนตีพลังมาถึงแล้วนั่นเอง ดังนั้นนะครับผมมันนับพลังแค่ก่อนตี ดังนั้นถ้าเกิดเป็น boost หรือว่า trigger ที่ได้ตอน drive check จะไม่มีผล แต่ถ้าเกิดว่ามันบวกพลังไปแล้วเช่นแบบเนี้ยเอา trigger แจกพลังให้ไปแล้ว แล้วลุกขึ้นมาใหม่ คราวนี้เนี่ยก่อนจะตีมันจะได้1 cri แล้ว เพราะว่าถือว่าพลังมันเกินแล้วนั่นเองครับผม ดังนั้นก็จะเป็น skill ของไดยูชานั่นเอง ก็เรียกว่าใช้งานไม่ยาก ก่อนจะตีก็ปั๊มพลังให้เกิน 14,000 แค่นั้นแหละ ก็ได้บวก cri แล้ว โหดแล้วนั่นเองครับผม มาถึงเกรด3ไม่ถัดมาจ้ามันจะมีเหลือ2ใบดีเนาะ เอาใบนี้ก่อนละกัน หรือใบนี้ก่อนดีนะ เอาใบนี้ก่อน กับสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดไคเซอร์นะครับผม ซึ่งเป็นตัวพระเอกจริงๆ เป็นตัวหน้ากล่อง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเปิดเอากล่องที่ 4 กล่องเพราะจะเอาไดไคเซอร์นี่แหละ เป็นตัวที่เก่งมาก ในอนาคตก็มีร่าง Cross Ride เป็น Cross Break Ride ด้วยนะครับผม ก็เรียกได้ว่า แล้วก็มีวิธีการรู้ร่างมันอีก เป็นตัวที่ควรจะหาเก็บไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมสำคัญมากๆเลย เดี๋ยวหน่อยอาจจะหาไม่ได้แล้วก็ได้นะ ตัวนี้เป็น combo ที่เรียกว่าปิดเกมได้สุดโหดสุดๆในตอนนี้แล้วก็วันเอง มาดู combo กัน มาดู skill กันก่อน skill ตัวนี้มีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะครับผม เอาอย่างล่างก่อนเลย อย่างล่างก็คือขุนนางนั่นเอง ไม่พูดถึงนะ ก็คือมี clan อื่นอยู่ก็ตีไม่ได้ skill อันกลางนะครับผม skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อตัวนี้ถูก boost โดย clan ไดเมนนะครับผม ตัวนี้พลังบวก 2,000 จนจบการต่อสู้ ก็แค่มีการ boost กันนั่นเองเอาอะไรก็ได้มา boost นะครับผมอย่างเช่นเนี่ย boost ปุ๊บก็ไม่ใช่แค่ 16,000 แล้วมันบวก2,000 ก็เป็น 18,000 ข้อดีมันคือเอาอะไรต่อหลังมันก็ตี cross ride เข้านั่นเองนะครับผมก็ต่อถึง 18,000 ง่ายพูดง่ายๆคือต่อได้ 5,000 ขึ้นไปก็ตี cross ride เข้าแล้วนั่นเอง คราวนี้ มาถึง skill ที่เด็ดของมันก่อนนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเนื่องจากมันเป็น skill ที่มีเงื่อนไข limit break 4นะครับผมขอเตรียมไว้4 damage ก่อนละกันนะครับผม ฮึช โอเค อ่ะเรียบร้อย ตอนนี้คือมี4 damage แล้วนะครับผม เนื่องจาก skill มันเป็น skill เฮด break ride แต่นั่นคือต้อง break ride ถึงจะเห็นผลนะ อ่ะเดี๋ยวมาอ่าน skill ให้ฟังก่อน skill ประเภท auto นะครับผม limit break 4มีค่า cost เป็น Counter Blast 1 นะครับผม เมื่อ unit clan Dimension Police ไม่ต้องติดชื่อนะ อะไรก็ได้ที่เป็น Dimen นะครับผม ride ทับ unit นี้ สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าจ่ายเลือก vanguard ของคุณ 1 ใบนะครับผม และจนกว่าจะจบ turn นั้น พลังจะบวก 10,000 บวก1 cri นะครับผม ย้ำว่าบวก 10,000 บวก1 cri นะ และได้รับความสามารถพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา คือความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้ drive check เจอการ์ดเกรด 3 Clan Dimension นะครับผม สามารถเลือก retire guardian ของคู่แข่งได้1ใบ การ์ดนี่คือการ์ดที่ฝ่ายตรงข้ามเอามาป้องกันนั่นเอง และความสามารถของ unit ที่ถูก retire ที่มีคำว่าเขียนว่า unit นั้นไม่ถูกฮิตอะไรพวกเนี้ยก็คือ effect PG นั่นเอง ก็จะไร้ผลด้วย หรือพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเราได้เช็คได้เกรด3นะครับผมตอนใน turn ที่ break ride นะ ได้เช็คได้เกรด3เราสามารถเลือก retire หรือเลือกทำลาย การ์ดที่ฝ่ายตรงข้ามเอามาป้องกันได้1ใบ และถ้าเกิดใบนั้นเป็น PG ไอความสามารถที่ป้องกัน 100% น่ะก็จะหายไปด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าอะไรก็กันไม่อยู่พูดง่ายๆเดี๋ยวเรามาทำตัวอย่างให้ดูดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมพี่ชินทำการ break ride ด้วยไดยูชะอ่ะอันนี้บวกหมื่นก่อนแล้วคว่ำหนึ่งก่อน แล้วก็บวกหมื่นบวกคิจริงไหมไดยูชะแล้วก็เป็น 20,000 2 คีละแล้วไอ้นี่เดี๋ยวตอนมันตีมันจะบวกอีก1คีเป็น3คีแน่นอนนะครับผมนั่นคือตอนนี้เดี๋ยวมันจะตีแล้วได้3คีแน่นอน เพราะว่าเอฟเฟกต์ของไดยูชะมันทำงานด้วย ทีนี้สมมติพี่ชินเอา 20,000 โจมตีไป ฝ่ายตรงข้ามบอกว่า PG โยน PG มา1ใบนะครับผมโยน Perfect Guard มา1ใบเลยนะ แล้วก็กันที่ PG อย่างเดียวนั่นเองนะครับผม จากนั้นเราก็ทำการ drive check นั่นเองสมมุติว่าในการได้เช็คครั้งที่ 1 ไม่เจออะไรขึ้นนะไม่เจออะไร ได้เช็คครั้งที่ 2 เจอเกรด 3 เมื่อได้เช็คเจอเกรด 3 ความสามารถของ break ride skill จะทำงาน ก็สามารถเลือกทำลายหรือ retire นั่นแหละครับผม การในการ์ดที่ฝ่ายตรงข้ามคือการ์ดที่ฝ่ายตรงข้ามมาป้องกันได้1ใบ แล้วก็ทำลาย PG เข้าไปเลย PG ตก drop zone และการที่นำมาป้องกันก็จะไม่มีแล้ว ก็กลายว่าฝ่ายตรงข้ามโดน3คีไปอย่างสบายตัวนั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่านี่แหละคือความสามารถที่น่ากลัวของตัว Break Ride Dimension ในตอนนี้นั่นเอง คราวนี้แน่นอนว่าสมมติฝ่ายตรงข้ามแบบว่าเฮ้ยกลัวมากๆเลยปา PG มา2ใบเลยโยนมา2ใบ สมมติว่าเราเช็คใบที่ 1 ได้เกรด3อ่ะเราก็ทำลาย PG ได้อีกใบหนึ่งแต่ถ้าเกิดครั้งที่2เช็คได้เกรด3อีกก็ทำลาย PG ได้อีก เพราะว่ายิ่งทุกครั้งที่เราได้เช็คเราก็จะได้ skill ได้เรื่อยๆนั่นเอง ยิ่งไปเล่นกับตัวที่เป็น promo ไงที่มันทำให้ได้เช็คได้ 3 ครั้งอย่างเงี้ยก็ขี้โกงกันสุดๆไปเลยนะครับผมแต่พี่ชินไม่มีให้ดูนะพี่ชินไม่ได้ไปงานแข่งนะครับผม ทีนี้ แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเพียงปา PG มา2ใบอย่างเงี้ยแล้วเราเช็คใบที่ 1 ได้เกรด3แต่ใบที่ 2 ไม่ได้อะไร อย่างนี้ฝ่ายตรงข้ามก็ป้องกันได้ตามปกตินะครับผมแต่เดี๋ยวย้ำเตือนนิดนึงว่าหลังจากที่มีการได้เช็คแล้วฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถป้องกันเพิ่มได้นะครับผมอย่าลืมนะอย่าให้ฝ่ายตรงข้ามโกงเราแบบว่าเราเช็คได้เกรด3ฝ่ายตรงข้ามโยนอีก10,000อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะครับผมฝ่ายตรงข้ามต้องป้องกันให้แน่ใจก่อนที่เราจะได้เช็คนั่นเอง แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดเราดวงซวยเราเช็คไม่ได้เกรด3เลยเอฟเฟกของ break ride skill ก็จะไม่เกิดอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่จัด deck Dimension สายนี้โดยการใส่เกรด3ค่อนข้างเยอะประมาณ 12ถึง16 ใบนะครับผมไม่แปลกเลยเพราะเขาหวังหมัดเดียวให้จบจริงๆ ลองดูสิ สมมติฝ่ายตรงข้าม4 damage อย่างเงี้ยหรือ5 damage เจอ3 cri เข้าไปทีนี่คือไม่ต้องลุ้น heal แล้วล่ะ ไม่มีทางได้ หรือแบบได้ยากมากๆนั่นเองนะครับผมขนาดในการ์ตูนยังไม่เคยเจอเลย เจอแบบก็2ใบเต็มที่อย่างเงี้ย ดังนั้นนะครับผมก็เลยได้ว่านี่จะเป็น skill ที่น่ากลัวสุดๆของ ไดไคเซอร์นั่นเองแน่นอนว่าไม่จำเป็นจะต้องเตะ PG นะ คุณจะเตะการ์ดหมื่นการ์ด5,000ยังไงก็ได้นะครับผมมันทำอะไรได้หมดเลยฝ่ายตรงข้ามการ์ดมา2ได้อย่างเงี้ยเราอยู่ๆเราใช้ได้เกรด3ใบหนึ่งเตะ10,000ทิ้งไปเงี้ยมันอาจจะเข้าแล้วก็ได้ ลองคำนวณพลังดีๆแล้วกันนะครับผมเรียกได้ว่าน่ากลัวสุดๆซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถนำไป combo กับอย่างเช่นตัวเริ่มก็ได้อย่างเงี้ยที่จะแบบว่าใช้ skill อย่างเช่น turn นี้เรา ride เกรด3ปุ๊บแล้วก็ใช้เอฟเฟกของตัวเริ่มsuperior เกรด3มา break ride ต่อใน turn นั้นเลยแล้วก็ตีปิดเกมเอาไปเลยนั่นเองเรียกได้ว่าน่ากลัวมากเพราะว่ายิ่งบุกเร็วเท่าไหร่ฝ่ายตรงข้ามยิ่งไม่มีการป้องกันมาเท่านั้น บางคนอาจจะเล่นแบบยื้อเกมอย่างเงี้ยมัวแต่รอไดไคเซอร์มัวแต่รอนู่นรอนี่รอนั่นฝ่ายตรงข้ามมี PG 3ใบเขาปามากันก็จบแล้ว เพราะว่าอย่าลืมนะครับผมว่ายังไง skill break ride นั้นเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวใน turn เดียว ซึ่งถ้าเกิดว่าใน turn หน้ามันก็ไม่มีแล้วจริงไหมดังนั้นก็อันตรายนะครับผมควรจะปิดเกมได้ใน turn เดียวควรจะต้องรีบบุก มาถึง skill ของเกรด3เป็นสุดท้ายแล้วจ้า นั่นก็คือการ์ด exclusive เฉพาะแวนไทยเท่านั้นกับสุดยอดยนต์ต่างมิติไดยาร์นั่นเอง skill มี 2 อย่างด้วยกันนะครับผมเอาอย่างล่างก่อนละกัน เอาอย่างบนก่อนดีกว่า skill ประเภท active เกิดที่ช่อง vanguard มีเงื่อนไขเป็น limit break 4นะครับผมเราพร้อมแล้ว skill ก็คือเลือก rear guard ที่มีคำว่าหุ่นยนต์ต่างมิติในชื่อการ์ดของคุณ 1 ใบ และนำเข้าสู่ soul คุณนะครับผม คุณหาการ์ดเกรด 3 ที่มีคำว่าหุ่นยนต์ต่างมิติในชื่อการ์ดจากกองการ์ดคุณไม่เกิน 1 ใบ ride ในสภาพ stand สลับกองการ์ดและบวกพลังให้ 4,000สมมติเป็นอย่างนี้ละกัน สมมติพี่ชินมี rear อยู่อย่างนี้ สั่งใช้งาน skill ของไดยะในช่วงนะครับผมในช่วง main phase เลือกไดเมนหุ่นยนต์ต่างมิติของคุณนะครับผม 1 ใบเข้าสู่ soul แล้วก็ค้นหาการ์ดเกรด3อะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็ทำการ ride ในสภาพ stand เลย แล้วตัวนี้จะได้รับพลังแถมเพิ่มให้อีก 4,000 ด้วยนั่นเอง ซึ่งเล่นกับไดยูชาก็ได้เลยนะครับผมหรือจะแม้แต่เล่นกับตัวมันเองก็ได้ หรือจะเล่นตัวมันเองทับก็ได้ เพราะว่ามันจะมี skill ที่ 2 อยู่นั่นก็คือ skill ที่บอกว่า skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อเริ่มต้นช่วง Attack Step ของคุณคือก่อนที่ตัวนี้จะตีเนี่ย ถ้า unit นี้พลังโจมตีเป็น 15,000หรือมากกว่า ซึ่งแบบมัน 11,000 อยู่แล้วอะบวก 4,000 ก็ได้แล้วอะจะอย่างที่บอกไงคือจะเรียกตัวเองมาเลยทับมันก็ได้ 15,000แล้วจริงไหมก็บวก1 crit จะจบการต่อสู้ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับไดยูชะเลยนั่นเองนะครับผม แต่ตัวนี้มันมีความสามารถในการเรียกได้นั่นเอง โดยการดูดการ์ดเข้า soul 1ใบก็ได้แล้ว ซึ่งการดูดการ์ดเข้า soul เกิดอะไรขึ้น เราก็สามารถใช้ skill ของพวกเนี่ยได battle อย่างเงี้ยหรือ skill ของไดเบฟอย่างเงี้ยเล่นต่อได้นั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่านี่คือ skill ของไดยานั่นเอง บางคนก็อาจจะใช้ skill ของไดยาในการเรียก ไดไคเซอร์มาได้ แล้ว turn หน้าค่อย break ride ต่อก็ได้ ไม่ว่าการ combo ระยะยาวนั่นเองนะครับผม แถมไม่ค่อยเปลืองมากด้วย เปลือง rear แค่ใบเดียวเองบางทีเรา draw trigger ใช้ หรือว่าเราต้องการดึงเข้า soul เพื่อจะกด skill อยู่แล้วอย่างเงี้ย เรียกได้ว่าไดยะเป็นอีกใบหนึ่งที่ exclusive เฉพาะชุดนี้จริงๆ ให้มาแล้วทำให้คนที่ไม่เคยเก็บไดเมนชุดเก่ามาก่อนนะครับผม เล่นได้ง่ายมาก ต้องขอขอบคุณทีมงานไทย vanguard จริงๆนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review การ์ดในชุด skill การ์ดในชุด VGT TD 12 กล่องนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชิน ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย